สวัสดีครับ ธรรมชาติไม่เคยหยุดทำให้เราประหลาดใจ และหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์อันน่าทึ่งที่สุดคือ นกที่สามารถหลับไหลอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างแท้จริง ขณะบินหลายเดือนติดต่อกัน ความสามารถอันน่าทึ่งของนกชนิดนี้ เป็นของนกนางแอ่นธรรมดา นกที่เพรียวบาง เคลื่อนไหวรวดเร็ว และเชี่ยวชาญศิลปะแห่งการดำรงชีวิตบนอากาศ นักวิทยาศาสตร์ต่างสนใจมานานแล้วว่า สัตว์บางชนิดสามารถปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตสุดขั้วได้อย่างไร แต่นกนางแอ่นธรรมดา ได้ยกระดับมันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง นกนางแอ่นธรรมดา เป็นนกขนาดกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องปีกที่ยาวและแคบและหางแฉก สิ่งที่ทำให้มันพิเศษไม่ใช่แค่ความเร็ว มันสามารถบินได้เร็วถึง เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ยังรวมถึงความสามารถอันน่าทึ่งของมันในการลอยตัวอยู่กลางอากาศได้เกือบตลอดชีวิต นกนางแอ่นกิน ดื่ม ผสมพันธุ์ และแม้กระทั่งนอนหลับบนอากาศ ลูกนกนางแอ่นจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าหลังออกจากรัง และอาจอยู่ได้นานถึง สิบ เดือนโดยไม่แตะพื้น มีการบันทึกว่านกนางแอ่นโตเต็มวัย บางตัวบินอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนระหว่างการอพยพ โดยบินข้ามระยะทางหลายพันไมล์โดยไม่หยุด กุญแจสำคัญของพลังการนอนหลับเหนืออากาศของพวกมัน อยู่ที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการนอนหลับคลื่นช้าแบบครึ่งซีก ซึ่งเป็นการนอนหลับที่สมองครึ่งหนึ่งได้พักผ่อน ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งยังคงตื่นตัวเพียงพอที่จะควบคุมการบิน และเฝ้าระวังสิ่งกีดขวาง วิธีนี้ยังเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลบางชนิดเช่น โลมา ก็ใช้เช่นกัน แต่ในกรณีของนกนางแอ่น วิธีนี้ช่วยให้พวกมันคงร่อนต่อไปได้แม้ในขณะพักผ่อน นักวิจัยที่ใช้ไมโครเซนเซอร์ที่ติดอยู่กับนกนางแอ่นได้ค้นพบว่า นกเหล่านี้จะนอนหลับในช่วงที่มีลมสงบและสม่ำเสมอในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงต่อการถูกล่าและเกิดความปั่นป่วนต่ำ แทนที่จะนอนหลับลึกและยาวเหมือนมนุษย์ พวกมันจะงีบหลับสั้นๆ ตลอดการบินตอนกลางคืน นกนางแอ่นเป็นนักเดินทางระยะไกลที่ยอดเยี่ยม ในแต่ละปีพวกมันจะอพยพจากแหล่งเพาะพันธุ์ในยุโรปและเอเชีย ไปยังพื้นที่พักฤดูหนาวในแอฟริกา โดยมักจะบินข้ามทะเลทราย ทะเลและเทือกเขา บางชนิดอาจบินไปกลับมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ไมล์ภายในหนึ่งปี นี่คือจุดที่ความสามารถในการนอนหลับบนปีกของพวกมันโดดเด่นอย่างแท้จริง พวกมันไม่จำเป็นต้องลงจอดเว้นแต่จำเป็นจริงๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านกนางแอ่นมีวิวัฒนาการวิถีชีวิตแบบนี้ด้วยเหตุผลหลายประการได้แก่ หนึ่ง การหลีกเลี่ยงนักล่า การอยู่สูงเหนือพื้นดินทำให้พวกมันอยู่ห่างไกลจากนักล่าหลายชนิด สอง การหาอาหาร พวกมันกินแมลงที่มีอยู่มากมายในอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการอพยพ สาม ประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การร่อนตามกระแสลมขณะงีบหลับนั้น ใช้พลังงานน้อยกว่าการหยุดแล้วบินขึ้นมาก และ สี่ การดำรงชีวิตบนอากาศเช่นนี้ ช่วยให้พวกมันปลอดภัยจากโรคและปรสิตบนพื้นดินหลายชนิดที่ส่งผลกระทบต่อนกโดยตรง สถิติระยะการบินของนกนางแอ่นที่โดดเด่นเป็นพิเศษ การศึกษาพบว่า นกนางแอ่นบางชนิดสามารถบินอยู่ได้นานถึง สามร้อย วัน โดยไม่ลงจอด ซึ่งถือเป็นการบินต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับนกทุกชนิด การติดตามนกที่ไม่ค่อยลงจอดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเวลาหลายปีที่มีความคิดว่านกนางแอ่นนอนหลับขณะบินได้นั้นเป็นเพียงทฤษฎี เพราะไม่มีใครสามารถสังเกตพวกมันได้โดยตรง ภายหลังนักวิทยาศาสตร์จึงสามารถรวบรวมหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ด้วยการประดิษฐ์อุปกรณ์ติดตามน้ำหนักเบา ซึ่งมีน้ำหนักน้อยกว่าคลิปหนีบกระดาษ อุปกรณ์เหล่านี้บันทึกความเร็ว ระดับความสูง แม้กระทั่งกิจกรรมที่คล้ายกับคลื่นสมอง เผยให้เห็นว่านกนางแอ่นใช้การร่อนในเวลากลางคืนบนที่สูงเพื่องีบหลับสั้นๆ แม้จะมีความสามารถอันน่าทึ่ง แต่นกนางแอ่นก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่เพิ่มมากขึ้นจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงของประชากรแมลง รูปแบบสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ และการทำลายแหล่งทำรังกำลังทำให้ชีวิตของนักกายกรรมทางอากาศเหล่านี้ยากลำบากมากขึ้น นักอนุรักษ์เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปกป้องทั้งแหล่งเพาะพันธุ์และเส้นทางอพยพ เพื่อให้คนรุ่นหลังยังคงได้เห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินี้ต่อไป นกนางแอ่นเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามที่สุดในธรรมชาติอย่างแท้จริง เป็นเครื่องเตือนใจที่มีชีวิตว่าโลกธรรมชาติยังคงซ่อนความลับที่เหนือจินตนาการของเราไว้ ในขณะที่นกหลายชนิดอพยพและบางชนิดนอนหลับขณะลอยตัวอยู่บนน้ำ มีเพียงนกนางแอ่นเท่านั้นที่ฝึกฝนทักษะการนอนหลับกลางอากาศให้เชี่ยวชาญได้นานหลายเดือน ดังนั้นทุกครั้งที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเห็นเงาสีดำพุ่งผ่านเมฆไป โปรดจำไว้ว่านกตัวน้อยนั้นอาจจะไม่ได้แตะพื้นมาหลายเดือนแล้ว และมันอาจกำลังงีบหลับอยู่เหนือศีรษะของคุณก็ได้